ครับก็ความพร้อมครับ
ก็ นครนายกเดินทางมาไกลนะครับ มาถึงอุดรนะครับ ก็ต้องบอกว่า <coughs> สองแมตช์แรกเนี่ยเรายังไม่มีแต้ม ฉะนั้น เราจะใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มในแมตช์ที่เจออุดรนะครับ เราต้องมีแต้มกลับบ้านอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม แต้มนะครับ ฉะนั้นเด็กมีความมุ่งมั่นที่จะเล่นเกมแล้วก็จะสร้างผลงาน เพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเก็บ สะสมแต้ม
ครับ
นะจนถึงแมตช์สุดท้ายนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่า <coughs> เด็กรู้จักปรับตัวกับการเล่น ซึ่ง ตอนนี้เท่าที่เช็คนะครับ สภาพสนามก็ยังไม่เอื้อต่อการที่จะเล่นตามสไตล์ของตัวเอง
ครับ
นะครับดังนั้นการปรับตัวได้เร็วก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ นำมาสู่ของการ เล่นในเกมในสไตล์ของตัวเองครับ
ครับ ก็ สภาพสนามยังเป็นอุปสรรคนะครับ ถ้าฝนตกหรือว่า
ก็ยังคาดหวังไว้ครับว่ามาถึงก็ฝนตกเลยนะครับ ฟ้าครึ้มตลอดแล้วก็ฝนตกเกือบตลอดทั้งวันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ สภาพสนามก็ถือว่ามันยังไม่เลวร้าย
ครับ
นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าฝนไม่มีตกลงมาเพิ่มเติมเนี่ยคิดว่าสนามดีขึ้นก็ผมคิดว่าเกม มันน่าจะสนุกขึ้นนะครับ
เกมนี้นครนายกจะเล่นกับอุดรในสไตล์ของนครนายกเลยใช่ไหมครับ
เเราต้องรู้จักปรับตัวครับ ถ้าฟุตบอลเล่นกับพื้นไม่ได้เนี่ยบางทีบางครั้งมันก็ต้องสลับบอลยาวบ้าง
ครับ
นะครับดังนั้นสิ่งที่เราเตรียมตัวเนี่ยเราจะมีทั้งแท็กติกของของทีมซึ่งเป็นสไตล์ของเรา
ครับ
กับกับการปรับเข้ากับสนาม
ครับ
นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ